สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆออกนอกสถานที่อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มคลองโยงค่ะ ช้าก่อนนะไม่ได้พามาชมไก่ชนนะจ๊ะ แต่จะพามาชมโคโลคาเซียค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันเลยค่ะ น่าจะรออยู่ด้านในแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะที่อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สวนโคโลคาเซียแถวแถวโซนศาลายาเนาะ
ครับผมครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนครับก็คือผมชื่อรัตพลสีทองชื่อ
ค่ะ
อ่าใช้ชื่อ Facebook อ่าสะกดตรงตัวเลยภาษาอังกฤษรัตพลสีทองครับ ก็ส่วนใหญ่ที่สวนก็จะทำเป็นพวกโคโลแล้วก็มี อะโลคาเซียปะปายครับก็ เริ่มทำมาประมาณ ปีกว่าๆครับผม
อ๋อ
ครับ
ค่ะก็จะมีอ่า สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นฝั่งของมีพวก Hawaiian Punch เนาะ
ครับผมแล้วก็จะเป็นพวก Storm Tropical Storm ครับ
อ๋อ Tropical Storm
ครับผม
ฟอร์มนี้เลี้ยงมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณสี่เดือนครับ
อืมฟอร์มนี้สี่เดือนก็คือเหมือนให้ผลผลิตแล้วเนาะ
ใช่ครับ ก็คือ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือว่าคือพื้นที่ตรงนี้มันมันเป็นแปลงผักเก่า ซึ่งดินมันค่อนข้างสมบูรณ์
อ๋อ อืม
ครับผม
ค่ะแล้วก็มีมีอะไรที่จะ
ตัวนี้เป็นฟอนเต้ครับ
ให้ลูกเป็นไหลเนาะ
ใช่ครับเป็นไหลครับ
อืมโอเคค่ะ
ครับ ตัวนี้เป็นอ่า Diamond Head
อ๋ออันนี้ Diamond Head นะคะ
ครับ
โอเค
แล้วก็ตัวนี้เป็น เป็นอ่า Mojito Reverse
อ๋อตัวนี้เป็น reverse เนาะ
ใช่ครับ
ตัว reverse เขาจะต่างจากตัวเอ่อธรรมดาตรงไหนคะพี่
ก็คือลายใบเขาจะน้อย เขาเขาจะ ลายใบเขาจะ
อ๋อก็คือจะกลับจากต้นอ๋อ
ไม่ได้ ใช่ครับใช่ครับก็คือ reverse ก็คือกลับ
กลับจากตัว original เนาะ
ใช่ครับ
โอเคถัดมาเลยจ้า
แล้วก็จะเป็นอ่า ripper แต่ตรงโซนนี้จะเป็นต้นเล็กพวกต้นแม่จะอยู่ทางด้านนู้น
อ๋อฝั่งนู้นเป็นต้นแม่นะคะเอาไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ครับเข้าไปดูข้างในก็ได้ คือพวกนี้ก็เป็นแม่ของ ชุด
อืม
คืออันนี้เป็นลูกลูกเพาะเองหมดเพาะจาก อ่า มีทั้งมีทั้งปลายไหลแล้วก็มีทั้งข้อครับ
อ๋อ
ก็คือเพาะเองหมด
อ่าตัวฟาโลอะค่ะพี่อ่าปลายไหลกับข้อ
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงคะสำหรับที่นี่
ใน ใน ในเรื่องของ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอันนี้ถูกผิดก็ขออภัยด้วยเพราะว่า
อ่า ใช่ใช่
ผมมองว่าคือปลายไหลเขาจะได้การเริ่มการเจริญเติบโต อ่าคือต้นเขาจะใหญ่ใหญ่ก่อน ที่เพาะจาก ชำข้อครับ
อื
ผมมองว่าโตขึ้นอ่ะมันอยู่ที่
ม
สภาพแวดล้อมโดยรวมดิน น้ำอากาศมีผลหมด แต่เนี่ยผมถามว่า ใครสามารถแยกได้ไหมว่าต้นไหนปลายไหลต้นไหนข้อ
สวยเท่ากันค่ะ สวยเท่ากันหมดเลยเนาะ
ใช่ครับก็คือว่ามันมันมันค่อนข้างที่จะไม่ได้แตกต่างอะไรนะความความความคิดของผมนะ
อ่า เนาะ
ครับผม
เห็นไหมคะ อันนี้สวยๆเลยค่ะ ตรงนี้แปลงนี้จะเป็นตัวฟาโรห์
ครับผม
ทั้งหมดเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเนาะ
คือมันผมมองว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ
เนาะ
อยู่ที่ความสมบูรณ์ของไม้
ความสวย อ่า ตัวตัวที่เราเลี้ยงแดดร้อยกับตัวในสแลนต่างกันไหมคะสำหรับอืม
ต่างครับ คือว่าถ้าเลี้ยงเลี้ยงสแลนเขาจะค่อนข้างก้านจะยาว ส่วนถ้าถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงแดดร้อยเนี่ย
อ๋อ
ก้านจะสั้นกระชับ และ เนื้อใบจะหนากว่า
อืม
ครับผม ก็คือดังทางด้านนู้นจะมีที่ที่ผมผมผมลองเอาออกไปเลี้ยง
อืม
แดดร้อยอะครับ
อ๋อ ฝั่งนู้นจะเป็นแดดร้อย
ครับผมค่อนข้างใบใบค่อนข้างหนาแล้วต้นจะกระชับกว่า
อื
ครับผม
ม โอเคค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบอล
บอนกระดาษ
กระดาษ
ใช่ครับผม
อ๋อ
แล้วก็จะมีพวก
อันนี้
ชุดเล็กๆที่ผมทำไว้
อ๋อ อันนี้พี่มีแบ่งเนาะสำหรับใครเนาะ
มีครับมีครับ ก็เข้ามา เลือกเข้ามาชมได้ครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ
อืม
หรือมันจะมาเข้ามาศึกษาจะเข้ามาดูก็ได้ผมแนะนำให้ได้ ก็ตามที่ประสบการณ์ที่ผมผมมี ครับผม
โอเคค่ะ
แล้วก็จะมีโอกินาวา
โอกินาว่า
ครับผม
อืม โอ้ อันนี้ คือ โอกินาว่าอันนี้ฟอร์มนี้ เลี้ยงมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณ เกือบปีครับ
โอ้
เลี้ยงตั้งแต่ไซส์ไซส์ประมาณเนี้ย ผมซื้อมาไซส์อันนี้ไม่ใช่โอกินะ อันนี้เป็นบอนกระดาษแต่คือว่าซื้อมาไซส์ประมาณประมาณใช่ครับ
ไซส์ประมาณนี้เนาะ แต่ปีนึงก็ถือว่าฟอร์มนี่
ใช่ครับเพราะ โอกินาวาค่อนข้างที่จะให้หน่อเยอะ
อืม
ไม่ค่อยน้อยที่จะได้ไข่ครับ ส่วนใหญ่เขาจะ มาจากหน่อซะส่วนใหญ่
อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ด้านในก็จะอู้ มองไปเห็นไอตัวตัวข้างในสุดชื่ออะไรอะคะพี่
ต้นสูงใช่ไหมต้นใหญ่โคลอนครับแบล็คโคลอน
ค่ะ โคลอนมันฟอร์มใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ใช่ครับใหญ่ได้กว่านี้ครับแต่พอดีผม
อ๋อ ติดสแลน
คือตอนช่วงที่ทำไม่ได้คิดว่ามันจะไอ้นี่ขนาดนี้
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ที่สวนก็มีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยู่โซนศาลายานครปฐมนะคะ สามารถนัดรับได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อตาม เฟซบุ๊ก และเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยจ้า